ซึ่งแบบนี้นะครับจะใช้เสียงในการกระโดดนะครับ กระโดด <laughs> เออเออ
คำเตือน คลิปนี้เสียงดังอาจทำให้หูแตกได้ และใช้วิจารณญาณในการรับชมกดไลค์ให้ด้วยนะจุ๊บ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 
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีนอตเหมือนเดิมนะครับทุกคนและวันนี้นะครับ พี่จะมาเล่น Roblox map Voice Control นะครับทุกคนนะ ซึ่ง map นี้นะครับก็เป็น map parkour นะครับ น่าจะเรียกว่า parkour มั้งนะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะแบบให้เรากระโดดนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดสูงสุดนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับ map Tower of Hell ใดๆทั้งสิ้นแบบนี้นะครับ แต่ map นี้ที่แปลกไปนะครับ ก็คือ map นี้นะครับ ไม่ต้องใช้ spacebar หรือว่าปุ่มใดๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองกด spacebar ดูนะครับน้องๆ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ย ซึ่งแบบนี้นะครับทุกคนนะครับจะใช้เสียงในการกระโดดนะครับทุกคนนะ กระโดดครั้งหนึ่งเนี่ยคงก็ต้องแหกปากครั้งหนึ่งเลยว่าเอาไม้นะครับไปใกล้ปากหรือว่าอมไม้นั่นเองนะครับแต่พี่ทำให้ดูนะครับน้องๆนะครับ แบบนี้เลยครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปเล่นกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะเออว้าว้าว้าจุ่มจะจะเอ้ย มาเอาจริงละเฮ้ยว่ากูเล่นแมปนี้แล้วแม่ง ไมค์กูเน่าแน่ๆแหละ กระโดดดิ เออ เฮ้ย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 ได้ว่ะ แต่บางจังหวะเราก็ห้ามพูดมากนะครับ กระโดดเออ กระโดด เออไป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 กันต่อครับไปกันต่อ กระโดดกระโดดกระโดดอืมฮัลโหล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  แต่มันค่อนข้างที่จะดีเลย์นะครับน้องๆนะ ไมค์เน่าแน่ๆเลย แล้วคุณจะได้ยินเสียงประหลาดประหลาดจากเกมนี้บ่อยๆนะครับ กระโดด กระโดดหน่อยครับ กระโดด สูงๆเออไปไปครับ ไปกันต่อนะครับ ถึงจุด checkpoint ที่สองแล้วนะ Random Power อะไรวะเนี่ย ไม่มีคนตามเรามาวะอ๋อสามสิบห้า Robux ไม่มีตังเติม ไปกันต่อเอ้ย ได้วะมามาเว้ย มาเว้ย ว้า ว้า โอ้ ชื่อตรงนี้เป็นเลเซอร์ว่ะห้ามพูดเงียบ เฮ้ยมันมาตามผมว่ะ โอ้ย ตกตายเลย I follow you I follow you go go อ่า ไปไปพี่ไป อ๋อมันเป็นเชือกเหรอ ไปข้างหน้าเลยพี่ Go ahead bro bro here here ไอ้สัส <laughs> Go jump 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 oh low bro jump jump <laughs> bro jump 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 เออเออ <laughs> เอาเชือกออกดีกว่า เราไปคนละทางกันดีกว่า <laughs> วิ่งเกือบไม่ข้าม อุ้ยโอ้โห ไม่กูโคตรเหม็นเลย ใครมาพูดวะ พี่ครับพี่ครับนำหน่อยครับพี่
Hello.
ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอร์แลนด์อยากมีแฟนเลสแชนอยู่ในแดนมหัศจรรย์ดวงตะวันไม่เคยหลับ นอนยังไงก็นอนไม่หลับ This Island เฮ้ยได้อยู่ อุ้ย ไปโอ้ยตกตก โอ้ย <coughs> คอแหบเลย อ่า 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 อุ้ย
Why are you crying?
ไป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  กระโดดกระโดดหน่อยเร็ว โอ้ยตกตรงนี้ตลอดเลยว่ะ สู้ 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 ความเร็วแล้วเว้ยไปไงทีนี้ กระโดด อ๋อไปนู้นไปนู้น กระโดดกระโดดสูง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 เออ กระ กระโดด โดด กระ ชู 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 ไปได้แล้วเว้ย Checkpoint reset จุดต่อไป ไป ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เราอาจจะนอนเล่นกันอยู่ในงานเต้นรำ เต้นรำ ว้าวอุ้ยได้ปะ กระโดดแบบตีลังกาเลย กระโดดลอยเป็นซูเปอร์แมน Skibidi Toilet Skibidi Toilet ไปไงอะทีนี้ กระโดดสูงเหรอ กระโดดไปกันต่อครับสุดหล่อ สุดหล่อ ฮิว เกมนี้ไม่ใช้เสียงโคตรเยอะโอ้ย ไปกันต่อเลยครับ ว้าว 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 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ไมค์ผมก็คือมีกลิ่นอย่างรุนแรงนะครับทุกคนนะสำหรับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ